สวัสดีค่ะทุกท่าน แรงจะตำขนมจีนนะคะ อันนี้ ขนมจีนเอาน้ำใส่สักหน่อยนะคะ ตำขนมจีนนะคะ ขนมจีน ไม่ต้องเผ็ดมาก อันนี้วันนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ เป็น ครึ้มๆเป็นอยากกิน ของเปรี้ยวๆนะคะ ฟื้นไข้ใหม่นะคะ ฟื้นไข้ใหม่ก็เลยอยากกิน รสชาติเปรี้ยวๆสักหน่อยไม่ได้จะทำขนมจีนนะคะ พริก2 เม็ดค่ะ ขนมจีนก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำมันจะได้เส้นมันจะได้ ไม่ขาดนะคะ เส้นมันจะได้เหนียวนุ่มนะคะทุกท่าน เขาเรียกว่าตำซั่วขนมจีนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตำซั่วขนมจีนนะคะ ทุกท่านตำซั่วขนมจีน บีบมะนาวลงไปนะคะ แบบลาวๆนะคะ ทุกท่าน ตำแบบลาวๆนะคะ บ้านๆตำแบบบ้านๆมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศ ค่ะ พอประมาณ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก เจ้านี้อร่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ หน่อยนะคะผงนัวชูรสสักหน่อย นิดนึง ไม่เยอะค่ะ ลงมือตำเลยนะคะตำซั่วขนมจีนค่ะ ตำแบบลาวๆบ้านๆนะคะ หอมน้ำปลาร้าค่ะทุกท่าน หอมน้ำปลาร้า ชิมดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ตำขนมจีนนะคะตำซั่วขนมจีนพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะตำซั่วขนมจีนนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะตำลาวๆตำแบบบ้านๆค่ะ แบบบ้านๆนะคะตำลาวๆแต่อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย ทานค่ะมาทานด้วยกันตำเองกินเองนะคะ อร่อยค่ะแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะ ตำซั่วขนมจีนค่ะใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ มะนาว น้ำตาลนิดหน่อยผงชูรสนิดหน่อยค่ะมะเขือเทศค่ะ แซ่บค่ะ นัวน้ำปลาร้าค่ะแซ่บแซ่บ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ซื้อมาค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนซื้อมานะคะ ซื้อมานะคะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนซื้อมา น่าทานนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ น่าอร่อยมากๆนะคะ น่าอร่อยมากเลย สีสันน่าอร่อยค่ะ ตำซั่วขนมจีนค่ะ แซ่บค่ะแซ่บๆมาทานด้วยกันค่ะแดงตำเองค่ะตำเองกินเองนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะขี้เกียจออกไปข้างนอก เลยตำเองพอดี เมื่อเช้านี้ไปซื้อขนมจีนมาถุงหนึ่ง10 บาท แม่ลูกก็เลยมาตำเองนะคะ แซ่บค่ะแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็ เดี๋ยวนะคะ ชิมดูก่อนอร่อยไหม หน้าตาสีสันน่าทานมากค่ะน่าอร่อย อร่อยค่ะ อร่อย พอดีพอดีไม่เผ็ด ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะสวนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ นี่กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียวค่ะ ตำขนมจีนตำซั่วขนมจีน แซ่บค่ะ ตัวเองตำเองตัวเองตำเองก็ต้องอร่อยนะคะอร่อยถูกปากตัวเอง ชิมตำแล้วก็ชิมด้วยตัวเองมันก็ถูกปากเรานะคะถูกปากเราแล้วก็อร่อย แต่ถ้าเราไปซื้อ แบบเขาเนี่ยเราไม่ได้ชิม ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่ก็อร่อยนะคะอร่อยแซ่บ แซ่บน้ำจิ้มมันอร่อยค่ะ กินเผ็ดนะคะ ตำซั่วขนมจีนนี่เผ็ดแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวไม่เผ็ด มันออกหวานๆนะคะ แซ่บค่ะทุกท่านแซ่บอร่อยแซ่บ ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกัน อาหารเย็นของปอแดงวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับปอแดงชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ใส่พริก2เม็ดแต่เผ็ด ใส่แค่2เม็ดเองแต่เผ็ดค่ะ แต่เผ็ดเผ็ดอร่อยนะคะเผ็ดอร่อย ขอบคุณนะคะ